อันนี้ได้แล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะพบกันอีกแล้ว
แม่ ฝนตก
ใช
แต่พอห่ยุดตกเท่านั้นแหละสบายเลย
สวยขึ้นมาเลยทันที เขาเรียกฟ้าหลังฝนสวยงามเสมออ่ะ
สวยงามเสมออ่ะสองคันตัวสูงขาวอวบ
ใช่ หนู
รถรถรถเป็นเกรด L ทั้งคู่
โอเค ขาวอวบนะคะ อันนี้จะเป็นน้องอวบ L อันนี้น้องอวบ
อ่า
Z แต่ที่สำคัญตัวนี้ยูโรสี่นะคะ ส่วนลำนี้
ยังไม่หมดอีกยังไม่ยอมหมดอีก
ยูโรห้าหมดแล้ว
อ๋อสุดท้ายเลย
ใช่ ส่วนลำนี้เป็นตัว Z Auto ยูโรห้า
อ๋อแยกออกเลยก็คือคันนั้นน่ะตัดหมอกเป็นสีเหลืองเป็นไฮโดรเจนปกติ
ใช่ค่ะถ้าเป็นตัว L อ่า ถูกต้อง
อ่า
ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นตัว Z ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้อ้าว
อ่าเป็นตัดหมอกแบบโปรเจคเตอร์แล้วคือดับดับเครื่องไปแล้วดับเครื่องไปแล้ว
หายไปไหน อ๋อโอเค ประมาณนี้
อ่าคันนี้ออกคลีนหน่อยไม่มีฝาไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ปอนรีวิวลำนี้ก่อนเลยมา
ก็เป็นล้อคันนี้งาน KM น้ำตาลหยอดเงินนะครับ
เสียงไม่ค่อยสบายนะเรานะ
ใช่ไม่ค่อยสบายไม่หายสักที
มีคนดูแลหรือยัง
ขาดพยาบาล
อืม เปลี่ยนชุดแป๊บ
อืมอ่ะกับยาง
<laughs>
Nitto นะครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี สองหกห้าหกสิบ สิบแปดคันนี้โหลดเท่าไหร่พี่ฝ้าย
ใช่ ลำนี้โหลดหน้าหนึ่งหลัง สองจุดห้าครับ
อ่าก็จะแบบ
เป็นสเต็ปแบบใช้งานอืม
สวยๆคือจะไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากเพราะว่าอ่ะเผื่อบรรทุกเผื่ออะไรนิดหน่อย
ถูกต้อง แล้วส่วนด้านท้ายของเรานี่เลยค่ะสำหรับใครที่เป็นสายบรรทุก นี่เราจะมีตัวกระบะ liner นะคะ ตัวนี้เป็นงาน KM ใช่
ไลเนอร์แบบตัดคอ
คือเอาจริงๆมันจะเป็นสไตล์เดียวกับพวก V-Cross X Series ที่มากับศูนย์ Isuzu อยู่แล้วเลย
ก็คือจะเหน็บเข้าไปในมุมนี้เลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าบางทีบางทีถ้าเราใส่แบบตัดขอบอะมันก็จะเปิดขึ้น
ถูกต้อง
อืมประมาณนี้
อันนี้คือ ตัดมาจากโรงงาน
ใช
อ่่า
อ่ะ มาลำนี้กันบ้าง
เกรด L
เกรด L ค่ะ
โอ้ยระวัง
อืม
เลอะอยู่แล้วเลอะไปอีก
เราอีกแล้ว
<laughs> เกรดแต่เกรด L คันนี้ของแต่งแน่นหน่อย
อ่ะ แน่นหน่อยค่ะ แน่นหน่อย อันนี้เป็นของน้องตัง เอฟ ซี ฉะเชิงเทรา
อ่ะบูจากมุมท้ายคันนี้จริงๆมีท่อปลายได KM นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าให้ให้ให้ตากล้องตามไปดูก่อน
อ่า
ท่อปลายได KM มีแก๊ปหลังคา KM
เป็นงานตัวท็อปเลยนะ แก๊ปอ่ะ
อ๋อเป็นไงแวะค่ำเลย
ใช่ เป็นงานตัว สี่พันเก้าร้อย เลย บอกเลย
นี่
หล่อมาก
แล้วก็คันนี้เป็นล้อ Pro Max
Pro Max ใช่ค่ะ
น้ำตาลหยอดเงินอ่ะสงสัยไหมหลายคนงงว่าเอ้ยต่างกันตรงไหน
เออ ต่างกันตรงไหนเซลก็งง
ให้ตัดสินใจเองว่ามันดูออกไหมดีกว่า
อันนี้เซลก็อยู่หลังกล้องคือกำลังเล็งอยู่นะ
อ่ะ เนี่ยสีดูออกไหมที่ยิ่งถ้าแบบหันจากคันนั้นไปคันเนี้ยมันก็อาจจะแบบว่าไม่รู้เห็นไหมในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่าของจริงเนี่ยเรียกว่าอันนี้จะออกเข้มเอ่อน้ำตาลช็อกโกแลตมากกว่าส่วนอันนี้จะมีความทองมากกว่านิดนึง
อ่า
ก็แล้วแต่ชอบ
อยู่ที่ความชอบใช่ค่ะ
แล้วแต่ชอบ
ส่วนลำนี้ก็ด้านนอกก่อนเนาะพี่บอลเนาะใช่ไหมหรือด้านในด้านในเลย
อ่า ด้านนอกด้านเรื่องด้านนอกก็ได้เออคันนี้ลืมคันนี้จริงๆมีวัดบูธด้วย
อ่ะ ใช่ วันนี้เป็นบัตรบัตรบูธงานเทียบนะคะ แล้วก็ฟิล์มจะเป็นเขียวเนี่ยจะมีความต่างเลยเขียวกับฟ้าจะต่างกันแบบ
อ่า ชัดเจน
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยค่ะ
อ่าคัน
ส่วนฟ้ามา
พรีเมียม
ระดับเราอะเนาะเราแบบ
จะเปิดให้ดู
ต้องพรีอยู่แล้วต้องพรี อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเปิดให้เดี๋ยว
ได้ไหม
เปิดให้ก็ได้อ่ะโอเค
สวยทั้งนอกสวยทั้งในเหมือนเดิมครับสำหรับงานของ KM นี่เบา
อืมบอกเบาเบาปั๊บจับแล้วหน้าตากล้อง
ๆ
โอเค อ่ะเรียบร้อย
นี่ คันนี้นะข้างข้างนอกยังไม่พอข้างในก็แน่นนะเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ แล้วก็จะบอกว่ากรอบป้ายโลโก้มีให้ทุกลำ
เออของพี่ฝ้ายจัดให้ทุกคันนะ
วันนี้มาแต่งป้ายแดงแบบสวยๆนะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
แล้วป้ายใหม่มาก
ลำแรก อันนี้คือป้ายแดงเพิ่งได้มาใหม่
ทั้งสองคันเลย
และทั้งสองคันคือใช้ครั้งแรก
ต้องร้อยคูณร้อยละ
อื
<laughs> อ่ะ
มาเดี๋ยวดูด้านในกันบ้าง
อย่าลืมเอออย่าลืมคันนี้ยางเป็น เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ เอส สองห้าห้าห้าสิบแปดทรงเป็นหน้าสองหลังสี่หรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ เอาจริงๆ เฉพาะแม็กกับยางนี่ก็เกือบสี่แล้วนะ
ใช่เพราะยางมันปียี่สิบสี่ เอ ดี ก็จะค่อนข้างราคาสูงหน่อย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวดูภายในกันต่อเลย
อ่ะ ภายในมีวัดบูธดิฟฟี่สตาร์ทให้ดู
อุ้ยท่อ ท่อแบบเสียงเร้ามากเลย
เราเรา
เร้าเร้ามากเลย
คือ ขับเบาๆไม่ได้อ่ะ
ต้องแบบแป๊ด
สับรอบตัดสับระเบิด
เออรอบตัดสับระเบิดนะคะ บอกเลย
อ่าอันนี้ก็มีวัดบูธมีอะไรเหมือนกันนะครับก็
อ่าส่วน
อันนี้วัดบูธแท้หรือ
วัด วัดบูธแท้
อ่าคันนี้แท้ก็ให้ดูงานหน่อยออโต้มิเตอร์
อ่าวัดบูธตัวนี้เป็นวัดบูธแท้ Defi เป็นสองสี่แปด โอ บี ดี ค่ะ ทุกอย่างทุกชิ้นงานมีรับประกันฝากระโปรงรับประกันให้หนึ่งปี แก๊ปก็รับประกันให้
หนึ่งปีเหมือนกันถ้าเป็นงานแวคคัมถูกต้อง
หนึ่งปีเหมือนกันโอเค
ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้
รับโปรล่ะเท่ากันไหมระหว่าง
อ่ะ
Z กับ L
โปรโปรโมชั่นก่อนสำหรับรุ่น Z นะคะ ที่อยากแต่งประมาณนี้ พี่ฝ้ายจบให้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ครอบครัว Isuzu ลดเพิ่ม หนึ่งหมื่น ถ้าเป็นตัว L จบให้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท มีครอบครัว Isuzu รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น
ขับสบายเกียร์ออโต้
ใช่
เกรด Z
ถูกต้องค่ะ
หรือถ้าใครสายซิ่งอ่ะไปเกียร์ธรรมดา
ไปเลยแป๊ดแป๊ดเลย
ตัว L หน่อยกี่บาท
หกหมื่นห้า แต่ถ้ามีฝาด้วย
ฮะ
เจ็ดหมื่นเก้า
เออกำลังจะถามว่าหกหมื่นห้าฮะได้หมดนี่เลยเหรอ
เออเกือบเกือบละ เกือบแล้วเกือบแล้วไม่ถ้าอันนี้คือลูกค้าเพิ่ม
<laughs>
Defi กับวัดบูธ
อ๋อเพิ่มเอง
อ่าแต่จริงๆอ่ะตัวเนี้ยตัว ยู สี่ พี่ฝ้ายมีส่วนลดให้หนึ่งหมื่นรถใกล้จะหมดแล้วนะ
อ๋อ
ใครอยากได้พี่ฝ้ายมีส่วนลดหนึ่งหมื่นช่วยผ่อนหนึ่งงวดหรือชุดแต่งอีกหมื่นหนึ่ง
อ่ารีบเลยรีบเลยเดี๋ยวสิ้นปีจะต้องขับรถท่องเที่ยวกันแล้ว
ร้อนๆรีบเลยค่ะรีบเลย ถูกต้อง
นะนี่ก็เดือนแปดแล้วนะครับก็ใครที่สน่ใจติดต่อพี่ฝ้ายเหมือนเดิมนะครับไม่เคยขาดจับตลอดแถมเปย์แน่นอนคนเนี้ยเปย์จนหมดอ่ะเปย์จนปวดหัว
ใช แน่นอน เปย์จนเนี่ยตัวหมด โอเคลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเอาความนี้ไปให้เขาซ่อมก่อน
ก็มีอย่าง
วัดบูธไง